สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการสบายๆหลังข่าวกับดิฉันฉัตรไทยประเทืองทินนะคะ คุยกันสบายๆด้านศิลปะวัฒนธรรมวรรณกรรมและบันเทิงค่ะ วันนี้จะมาชวนคุณผู้ฟังคุยกันถึงผลงานสร้างสรรค์ที่น่าทึ่งผลงานหนึ่งค่ะ ของอาจารย์มหาวิทยาลัยศิลปากร ซึ่งท่านได้พัฒนานวัตกรรมการใช้ดินในการสร้างสรรค์ให้เป็นเครื่องนุ่งห่มแห่งอนาคตค่ะ ผลงานชิ้นนี้นะคะได้รับรางวัลการวิจัยแห่งชาติด้วย วันนี้เราก็เลยจะมาเปิดแนวคิดและการวิจัยผลงานชิ้นนี้กันนะคะ กับดร.ขจรศักดิ์นาคปานค่ะ อาจารย์ประจำหลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาการออกแบบ คณะมัณฑนศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เรียนถามอาจารย์เลยที่มาที่ไปของการคิดค้นนวัตกรรมผลิตเครื่องนุ่งห่มจากดิน อาจารย์มีไอเดียนี้ยังไงนำมาจากไหนคะ
ครับ ก็คงเป็นเรื่องของจุดเริ่มต้นนะครับ จากการทำวิทยานิพนธ์ปรัชญาดุษฎีบัณฑิตเนี่ยครับ สาขาการออกแบบมหาวิทยาลัยศิลปากรเนี่ยครับ
ค่ะ
เป็นที่มาที่แรกเริ่มต้นเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเหมือนผมเนี่ยคิดว่าดินเนี่ยทุกคนคงรู้สึกไม่ต่างกับผมนะครับ ก็แค่ดิน ดินเนี่ยสิ่งที่ปรากฏให้เห็นทางนามธรรมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าถึงความดาษดื่น ความไร้ค่า เพราะดินมันมีมากมายมหาศาล
ค่ะ
แล้วเราก็เหยียบดินนะครับ เราแทนภาษามันด้วยแต่แปลกนะครับ เราแทนภาษาของตัวอักษรของมันว่าเหมือนคำว่าต่ำ มนุษย์เลยไม่สนใจหรือให้ค่ากับคำว่าดิน
อืม
กลับมองกายภาพของมันเป็นสิ่งสกปรก ผมเลยคิดว่า มนุษย์เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่มีดินไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าทุกสิ่งในชีวิตเนี่ยมันเวียนว่ายเวียนวนอยู่กับดิน ความคิดผมก็เลยคิดว่าเนี่ยด้วยแบบวิถีของตัวเองเนี่ยเป็นนักออกแบบ
ค่ะ
ก็เลยพยายามสังเกตและคิดค้นแล้วก็หาความแตกต่างเลยมุ่งประเด็นมาที่สิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะเนี่ยในเรื่องของการแปรเปลี่ยนหรือว่าอุบัติการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้รู้สึกถึงว่าผมต้องหยุดคิดเพื่อตระหนักถึงเหตุการณ์ปัจจุบันที่เราเจอวิถีปกติใหม่ที่ไม่คุ้นชินนะครับ พอเสร็จแล้วบังคับให้พวกเราเนี่ยต้องปรับตัวในรูปแบบของอธิปไตยแห่งชีวิตที่มันเหมือนคิดค้นขึ้นมาใหม่
อืม
อุบัติขึ้นมาใหม่เลยมองสิ่งที่เป็นธรรมชาติที่มีมากมายมหาศาลเนี่ยครับเลยพุ่งประเด็นไปที่ดินเป็นหลักครับ
ค่ะ ค่ะ เป้าหมายคืออยากคิดค้นผลิตนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา โดยเรามีเป้าหมายที่ดินเป็นหลัก อาจารย์มองเรื่องของการใช้ทรัพยากร การใช้อะไรให้ยั่งยืนอย่างนี้ด้วยไหมคะ หรือว่าแค่อยากจับที่ดินเป็นหลักก่อน
คือตอนแรกเนี่ยผมเป็นนักออกแบบแฟชั่นนะครับพอเสร็จแล้วเนี่ยในอุตสาหกรรมแฟชั่นเนี่ยมันสร้างผลกระทบให้กับมนุษย์กับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะมากพอเสร็จแล้วเนี่ยเนื่องจากตัวเองเป็นช่างคนสังเกตด้วยนะครับแล้วรู้สึกตระหนักมากเพราะว่ายิ่งเราเจอวิกฤตอย่างที่เราไม่คุ้นชินอย่างที่ผมกล่าวไปเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะเริ่มคิดในสิ่งที่ควรจะเป็นนวัตกรรมอะไรที่ทำให้วงการแฟชั่นเนี่ยมันเปลี่ยนไป
ค่ะ ค่ะ อืม
มันไม่ใช่ fast fashion แล้วหรือมันจะ fast fashion ก็เหอะแต่ในสิ่งที่มันเหลือใช้ เหลือทิ้งเนี่ยที่มันยังเป็นขยะแล้วเรายังต้องเกิดปัญหาหรือเราต้องไปหาทางแก้กับสิ่งที่เราใช้แล้วผมเลยคิดว่าในลักษณะของการเล่นแร่แปรธาตุเนี่ยก็เลยมุ่งสู่การประจักษ์ให้สิ่งที่ไร้ค่าเลยมองไปที่ดินเนี่ยมาแปรเปลี่ยนเป็นนวัตกรรมวัสดุสิ่งทอทดแทนเครื่องนุ่งห่มเลยเป็นแนวความคิดของเนี่ยครับ
อืม
เป็นในลักษณะของนวัตกรรมตัวนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้อาจารย์พูดถึงเสื้อผ้า เราก็นึกถึงอะไรที่พริ้วไหวเนาะ แต่พอนึกถึงดินอย่างที่อาจารย์บอกเลย มันดูหนักแน่น มันอยู่ที่พื้นอาจารย์นำตรงนี้มาผสมผสานออกมาจากดินเป็นสิ่งทอได้อย่างไรคะ
ใช่ครับ ตอนแรกนะครับเอ่ออย่างที่บอกนะครับมันเป็นการทำวิทยานิพนธ์ผมก็เหมือนต้องทบทวนวรรณกรรมหรือการวิจัยอื่นๆที่เคยคิดค้นขึ้นมา
ค่ะ
ผมเคยมีแนวคิดนะครับที่อยากจะทำ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์อย่างที่บอกเราเราเป็นนักออกแบบเวลาเราทำงานสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเราก็อยากให้มันเกิดความแตกต่างหรือเกิดความว้าว
อืม
นวัตกรรมมันก็ต้องเกิดความว้าวเป้าหมายผมก็เลยทุกอย่างการคิดของผมเนี่ยมันก็เลยเป็นในเรื่องของเชิงนวัตกรรมในทางความคิดแล้วสู่ไปหาวัสดุหรือสารตั้งต้นต่อพอเสร็จแล้วเนี่ยในลักษณะของการหาดินที่มาที่มาที่ไปเนี่ยผมหยิบดินมาทั้งหมดเลยก่อนเริ่มต้นเนี่ยคือดิบดินข้างบ้านดินที่อยู่ในสวน
ค่ะ
ดินปนทรายจนไปถึงดินที่มหาลัยที่นครปฐมเลยนะครับก็หยิบขุดมาแล้วก็แบบลองมาทดลองในภาชนะเล็กๆก่อนเพื่อหาผลสำเร็จของมันในภาชนะขนาดประมาณ
อืม
เอ สี่ แล้วก็เพาะเลี้ยงด้วยการหมักกระบวนการหมักก่อนนะครับว่า
ค่ะ
ตัวไหนหรือดินตัวไหนเนี่ยมันให้ค่าความเอ่อให้ผลสำลิดหรือว่าผลในเรื่องของค่าสีของดินเนี่ยจนสุดท้ายเนี่ยปรากฏว่าดินที่มีสีดำมากๆเนี่ยหรือดินที่มีความเข้มของสีมากๆเนี่ยจะให้ค่าสีที่เป็นวัสดุที่เป็นสีน้ำตาลเยอะนะครับแล้วก็มีความหนาของเนื้อวัสดุได้ดีเกือบจะเป็นหนังเลยนะครับแต่พอปริมาณของทรายที่มันปนมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยในตัวเนื้อดินเนี่ยความอ่อนของสีก็จะลดลงนะครับก็จะมีความใสของสีมากขึ้นความบางมากขึ้นจนเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ
อืม ค่ะ อ่ะ อันนี้คือการคัดเลือกดินมาทดสอบว่าแบบไหนชนิดไหนให้สีแบบไหนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ครับผมใช่ครับ
เริ่มตื่นเต้นและอยากให้อาจารย์เล่าถึงขั้นตอนว่าจากดินนำมาทอเป็นผ้าได้ยังไงคะอาจารย์ทดลองยังไงบ้างคะ
<laughs> คือตอนแรกนะครับอย่างที่ผมบอกผมทดลองในภาชนะเล็กจนมาสู่เอ้ยเริ่มจะสำเร็จแล้วผมก็เลยเปลี่ยนขนาดเป็นขนาดที่เพิ่มขนาดให้ใหญ่ขึ้นภาชนะเพาะเลี้ยงวัสดุเนี่ยผมก็เลยมีขนาดประมาณเจ็ดสิบห้าคูณหนึ่งร้อยสี่สิบเซนก็เมตรกว่าๆนะครับ
ค่ะ
เกือบจะเท่าหน้าผ้าเลยก็เป็นภาชนะเป็นพลาสติกนะครับเนื่องจากเป็นพลาสติกเนี่ยคือผมต้องหาการทดลองที่มันทำได้รวดเร็วทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ใช้ได้นานเพราะว่าเหมือนเราเป็นนักศึกษานะครับตอนนั้นก็พยายามจะหาวัสดุที่หาใช้ได้ก็นำเนี่ยครับดินเนี่ยบรรจุในผ้าขาวบางนะครับแล้วก็มัดใช้ดินประมาณสิบกิโลครับแล้วก็ใส่ผ้าขาวบางแล้วก็มัดปากแล้วก็นำดินเนี่ยลงไปแช่ในน้ำต้มสุกที่ผสมกับสารให้ความหวานหรือน้ำตาลที่เป็นธรรมชาตินะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็แช่เนื้อดินที่ใส่ถุงเนี่ยไปประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนำดินออกมาครับหลังจากนั้นเติมกรดอะซิติกนะครับแล้วก็สารเพาะเลี้ยงแบคทีเรียทิ้งไว้ประมาณสิบสี่วันครับ
ค่ะ
มันจะมีลักษณะของตัวจุลินทรีย์หรือว่าลักษณะของการลอยตัวอยู่บนผิวน้ำเพราะว่าเขากินออกซิเจนนะครับแล้วมันลอยตัวอยู่บนผิวน้ำมีความหนาระดับหนึ่งประมาณสักเกือบถึงเซนนะครับแล้วก็ช้อนวัสดุออกมาจากผิวน้ำแล้วก็มาทำความสะอาดแล้วก็มานำมาตากแห้งอันนี้เป็นกระบวนการสังเคราะห์ครับ
อ
ในลักษณะของได้วัสดุออกมาไม่ใช่กระบวนการทอนะครับเป็นลักษณะของการทำเป็นเหมือนแผ่นฟิล์มนะครับใช่ครับ
ืม ค่ะ แข็งไหมคะอาจารย์
ไม่แข็งนะครับคือลักษณะของความยืดหยุ่นจะคล้ายๆเกือบจะคล้ายๆหนังเลยครับหรือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับผ้าเนี่ยเหมือนโพลีเอสเตอร์ที่แบบมีเอาไว้ทำแจ็คเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับที่กันแดดกันฝนอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ ค่ะ อ่า อันนั้นเป็นการทดลองที่อาจารย์ได้ผ้าผืนใหญ่มา เรียก เรียกว่าเป็นผ้าได้หรือยังอาจารย์
จริงๆก็เรียกได้นะครับแต่ถ้าเกิดเหมาะสมจริงๆเนี่ยคือมันสามารถเอาไปตัดเย็บก็ได้เพราะว่าผมเคยทำชุดชั้นในด้วยนะในการประกวดงานประกวดแล้วก็ทำงานสร้างสรรค์นะครับก็เป็นลักษณะของการทำจิวเวลรี่แบบลักษณะจิวเวลรี่ที่ใหญ่เหมือนเป็นเครื่องแต่งตัวครับก็คือจะใหญ่กว่าจิวเวลรี่เล็กๆคือจะใหญ่ขึ้นมาลักษณะของประมาณสักห้าสิบเซนอะไรประมาณนี้ครับสามารถสวมเข้าใส่เพื่อทำงานตอบสนองในเรื่องของสุนทรียศาสตร์อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็เคยทำเป็นแบบลักษณะของกระเป๋านะครับก็เป็นกระเป๋าของผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม อาจารย์บอกว่ามีความยืดหยุ่นประมาณหนึ่ง
ครับ
ไม่แข็งมาก ทีนี้ถามถึงความคงทนบ้างดีกว่าอาจารย์
ครับ
พอ อ่า ด้วยขั้นตอนที่ทดลอง อันนั้นน่ะ สามารถสวมใส่ขยับแขนขยับขาได้เลยไหม
ครับ
หรือว่าจะต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มให้มัน อ่า ยืดหยุ่นมากขึ้นอีกหรือเปล่าคะ
คือตอนนี้สู่กระบวนการพัฒนาเนี่ยต้องต้องพัฒนาต่อนะครับอันนี้เป็นเหมือนต้นแบบโปรโตไทป์นะครับแต่ส่วนการทดสอบหรือว่าการทดลองหรือการวิเคราะห์ในเรื่องของคุณภาพวัสดุเนี่ยเราสามารถในวิเคราะห์ออกมาใน
อ๋อ ค่ะ
step แรกนะครับก็คือผมเนี่ยถ้าเกิดในทางกายภาพเนี่ยมีความอ่อนตัว
ค่ะ
ความมีความคงทนต่อสีต่อการซักมีความคงทนต่อสีต่อแสงนะครับของสีต่อแสงนะครับแล้วก็ความเป็นกรดและความเป็นด่างต่อการดึงและก็แรงฉีกขาดปรากฏระบุค่าเนี่ยตามมาตรฐานของ
ค่ะ
เจ ไอ เอส หรือ Japan Industry Standard นะครับในห้องปฏิบัติการของบริษัทไทวาโก้จำกัดมหาชนซึ่งได้รับรองมาตรฐานในระดับสากลนะครับ
ค่ะ
ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะครับอันนี้ก็ผ่านกระบวนการมาแล้วในตัวต้นแบบแต่ในสู่วงการอุตสาหกรรมเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาต่อเนื่องยังเคยคิดว่าจะเอาไปยิงเส้นใยเพื่อเอามาถักทอเป็นเหมือนสานทอเป็นสิ่งทอในอนาคตต่อไปอะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับเราได้แผ่นนี้ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าเราไม่ได้นำไปทอ เรามาลงรูปทรงของเสื้อผ้า แล้วก็ตัด แล้วก็สามารถสวมใส่ได้
ใช่ครับ
เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อาจารย์สงสัยนิดนึง ดินเนี่ยนะเวลามันโดนน้ำ
ครับ
มันจะนุ่ม
ครับ
แล้วมันจะเปียกแล้วผ้าอันเนี้ยค่ะ
ครับ ครับผม
โดนน้ำแล้วมันจะเป็นยังไงอะคะ
อันนี้ผ่านกระบวนการซักได้อย่างที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับเอ่อผ่านกระบวนการซักได้แต่ต้องซักมือ
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้ณปัจจุบันเนี่ยมีสีเหมือนสีที่มันเป็นสีส่วนเกินของวัสดุไหมมีครับก็จะมีสีส่วนเกินถ้าเราแช่ไว้นานๆมันก็จะมีสีน้ำตาลที่ออกมาอยู่ตลอดเวลาถามว่ามันมีความเปื่อยไหมมีครับถ้าเกิดแช่ไว้นานเกินเราจะต้องแช่แล้วเหมือนผ่านน้ำอ่าไม่ได้แช่ไว้ตลอดแบบเหมือนทั้งวันหรือว่าสักชั่วโมงนึงอย่างเงี้ยมันก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนเปื่อยยุ่ยขึ้นเหมือนกันครับ
ค่ะ อื
แต่ถ้าเกิดซักหมดปกติที่ผ่านน้ำปกติล้างทำความสะอาดแล้วเอาไปตากเลยก็จะไม่มีปัญหาเหล่านั้นครับผม
ม แต่ผ้ามันก็เปียกใช่ไหมคะอาจารย์ มันจะไม่ได้เหมือนหนังที่น้ำกลิ้งผ่าน
ใช่ครับเปียกและพร้อมแห้งครับ
อ๋อ มันเปียกแล้วมันก็แห้ง
อ๋อใช่ครับ เปียกครับครับก็คือดูดซับน้ำครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงที่ทำการทดลองต้นแบบอาจารย์ทดลองอยู่นานไหมคะ
ใช้เวลาเร็วมากนะครับถ้าเกิดเป็นวิจัยครั้งนี้คือผมอะทำเป็นคู่ขนานผมทบทวนวรรณกรรมไปด้วย
ค่ะ
คือหาวิจัยอื่นในการทดลองใกล้เคียงกับเราแล้วเสร็จเนี่ยก็จะเอาเหมือนเป็นไฮบริดลูกผสมอะครับพร้อมกับคิดว่าดินเนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญของเราแล้วล่ะในการทำงานผมก็ทดลองดินไปด้วยควบคู่กันไปถามว่าระยะเวลาใช้นานไหมผมทดลองกับเอ่อน่าจะประมาณปีนึงครับเราก็ได้เป็นรูปร่างรูปลักษณ์หรือว่าได้เป็นสูตรเพราะเนี่ยผมจดลิขสิทธิ์ทางปัญญาแล้วเรียบร้อยนะครับ
อืม ค่ะค่ะ อาจารย์สีที่จะได้มามันก็จะเป็นโทนโทนน้ำตาลเข้มอ่อนแล้วแต่ดินใช่ไหมคะจะอยู่โทนนี้
ก็ประมาณปีนึง ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
แล้วรูปทรงของเสื้อผ้าที่อาจารย์ออกแบบเป็นยังไงบ้างอะคะ
ใช่ครับ
มีกี่แบบ
เอ่อเวลาออกแบบเนี่ยตอนที่ออกแบบเนี่ยเราต้องการตอบสนองในหลักของปรัชญาครับพอเสร็จแล้วเนี่ยเราเลยทำการออกแบบในลักษณะของการนำอนุภาคของสิ่งมีชีวิตที่เป็นลักษณะของการคำนวณของสิ่งมีชีวิตตั้งแต่เกิดจนไปถึงดับหรือว่าสูญสลายไปเสร็จแล้วเนี่ยมันเลยเป็นรูปทรงของฟิสิกส์เลยนำสุดยอดสิ่งประดิษฐ์นะครับปี
อืม
สองพันสิบสาม เนี่ยเอามา ใช้ก็คือ Amplituhedron ผมเลยเอารูปทรงของ Amplituhedron คล้ายๆอัญมณีครับเอามาเป็นรูปทรงของการออกแบบมันจะเป็นลักษณะของค่อนข้างเหลี่ยมหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมเพราะว่าเขาบอกว่าในลักษณะของสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมาก่อนที่จะเป็นวงกลมผมก็เลยนำรูปแบบของลักษณะของ
ค่ะ ค่ะ
Amplituhedron ที่เป็นลักษณะของฟิสิกส์คำนวณอนุภาคของสิ่งมีชีวิตเนี้ยเอามาออกแบบเป็นรูปทรงของเอ่อเครื่องแต่งกายหรือเครื่องนุ่งห่มเพื่อตอบสนองว่าเฮ้ยเขาเกิดมาจากดินเราใช้งานเขาจนสูญสลาย
อืม ค่ะ
เป็นรูปทรงที่มันสอดคล้องกับแนวความคิดก็เลยเป็นรูปทรงในการออกแบบประมาณลักษณะของแนวความคิดของ
อืม
Amplituhedron ครับ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกไปว่างานนี้ได้รับรางวัลด้วยใช่ไหมคะ อันนี้ให้อาจารย์เล่ารายละเอียดให้ฟังดีกว่าว่าผลงานไปเตะตาต้องใจกรรมการอย่างไร
ใช่ครับ
และแนวคิดที่อาจารย์นำเสนอเนี่ยมันอยู่ในผลที่ทำให้ได้ด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
เอ่อคิดว่าน่าจะใช่นะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเอ่อไม่ใช่งานในภายในประเทศอย่างเดียวนะครับ
อ่า
ผมได้ทั้ง Grand Design Award ของจิวเวลรี่ของโรมาเนียไม่ว่าจะเป็นในอันนี้เป็นในเชิงของ สุนทรียศาสตร์นะครับหรือว่าแนวในเรื่องของศิลปะส่วนอีกอันเนี่ยก็ไปได้
ค่ะ
Emerging Scholar ของ ยู เอส เอ รวมไปถึงงานที่เป็นนักวิจัยหน้าใหม่ในลักษณะของเวทีนานาชาติแต่
อืม
รางวัลอันทรงเกียรติที่ได้กล่าวไว้เนี่ยก็คือรางวัลวิจัยแห่งชาตินะครับสำนักงานวิจัยแห่งชาติวช.กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมหรือว่าอวนะครับจัดงานวันนักประดิษฐ์ขึ้นเพื่อแบบเหมือนเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเพราะว่าท่านเป็นเหมือนบิดาแห่งการประดิษฐ์แล้วเสร็จแล้วเนี่ยผลงานของผมเนี่ยนวัตกรรมการใช้ดินสังเคราะห์เมลานินในฐานะวัสดุสิ่งทอทดแทนเพื่อสร้างสรรค์เครื่องนุ่งห่มในอนาคตก็เลยได้รางวัลนักประดิษฐ์คิดค้นครับในระดับดีซึ่งเป็นสาขาปรัชญาด้วยประจำปีงบประมาณ
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผลงานที่คิดว่าเตะตาหรือว่าชนะใจกรรมการนะครับผมคิดว่าในเรื่องของดินที่กล่าวไว้เนี่ยมันดูมากมายมหาศาลมันตรงกับแนวความคิดหรือตรงกับนโยบายของชาตินะครับที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยนำทรัพยากรเนี่ยมาผันให้เกิดมีมูลค่าแต่ยิ่งกว่านั้นเนี่ยในเนื้อดินมันมีแบคทีเรียชั้นดีครับเป็นสเตปโตไมซิสนะครับที่คล้ายคลึงกับเม็ดสีเมลานินของผิวมนุษย์มันเลยเม็ดสีเมลานินของมนุษย์ทุกคนเนี่ยมีเหมือนกันหมดแต่ระดับค่าของเม็ดสีเมลานินไม่เท่ากันมันจะมีอยู่หกระดับพอเสร็จแล้วเนี่ยในเนื้อดินมันมีสเตปโตไมซิสผมเลยคิดว่าหัวใจสำคัญในการชนะใจกรรมการเนี่ยคือเสื้อผ้าเนี่ยมันจะสวยได้จริงๆมันสวยได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เราเคยลองสีสีหนึ่งหรือเราชอบสีสีหนึ่งแต่ไม่จำเป็นว่าสีสีนั้นทุกคนจะต้องใส่สวย
ใช่
บางทีเราเราต้องลอง อย่างที่ผมเป็นนักออกแบบอะครับเป็นนักออกแบบผมก็ต้องลองต้องมองดูว่าคนทำไมต้องต้อง fitting ตลอดเวลานอกจากสรีระหรือว่า body นะครับ
ค่ะ
นอกเหนือจากตรงนั้นเนี่ยคือสีพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เลยเป็นหลักปรัชญาที่ตัวนี้น่าจะชนะใจกรรมการนะครับเพราะว่าปรัชญาตัวนี้ทั้งให้คุณค่าในแง่จิตใจเพราะสร้างสมดุลระหว่างวัสดุที่ได้จากดินกับสีผิวพรรณมนุษย์นะครับ